สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว รถ วีโก้นะครับ ติดตั้งดัมกระบะเดิม จากอู่เอการยางอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง รถคันนี้เป็นของลูกค้า อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารครับ มาจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ มาต่อดัมกับอู่เอการยางนาแก ดัมไฟฟ้านะครับ ยกได้ห้าตัน